นั่นสิคะ ถ้าเขารู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไร จะเป็นยังไงนะ
ความจริงอะไรของเธอ
เรื่องสินสอดแหวนแต่งงาน ผมไม่ให้คุณสอนกับหนูนันต้องขายหน้าแน่ ในงานผมจะเตรียมเงินสดไว้สักสิบล้าน ทองแท่งไว้สักร้อยบาท เพชรกี่กะรัตดีล่ะ
ผมอยากได้แหวนแต่งงานที่คุณพ่อให้กับคุณแม่นะครับ
ได้สิ คุณสอนล่ะติดอะไรไหม
ไม่ติดค่ะ
ใครส่งอะไรมาตอนนี้เนี่ย
ยังหายใจอยู่ไหมยายนัน
ไม่อะ
เดี๋ยวคุณนันรีบกลับบ้านไปก่อนนะครับ รีบพาคุณนันไปส่งที่บ้านเร็ว
ครับ คุณนันครับเชิญทางนี้เลยครับ เชิญครับ
มีอะไรเหรอคะพี่พุทธ
ไหนมีอะไร เอาให้พ่อดูหน่อยสิ นี่มัน ผมไม่คิดเลยนะ ว่าครอบครัวคุณจะเป็นพวกโกหกหลอกลวงปกปิดความผิดตัวเองได้ขนาดนี้
อะไรกันคะเกิดอะไรขึ้น
ก็เรื่องลูกสาวคุณไง เป็นคนขับรถชนคนตายเองแท้ๆแต่มาตีหน้าซื่อกันทั้งบ้านว่าไม่รู้เรื่อง แถมยังให้คนอื่นมารับผิดแทนอีก
คุณวิทยาเอาอะไรมาพูดคะ
งั้นคุณก็ดูเอาเองแล้วกัน
นี่มันเป็นคลิปปลอมนะคะยายนั้นไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆค่ะ
ชัดขนาดนี้คุณยังจะหาว่าปลอมอีกงั้นเหรอ
คุณวิทยาคะฟังดิฉันก่อนนะคะ
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นถ้าคุณอยากจะให้ผมเชื่อเนี่ยนะคุณไปลากคอยคนที่ตัดต่อคลิปนี้มายืนยันกับผมเองผมถึงจะเชื่อ แล้วไอ้อะไรที่คุยกันไปวันนี้ผมยกเลิกทั้งหมด ผมจะไม่ยอมให้ลูกชายผมแต่งงานกับผู้หญิงที่มีคดีติดตัวเด็ดขาด
คุณวิทยาคะฟังดิฉันก่อนได้ไหมคะมันเป็นเรื่องเข้าใจ
ไม่พูดครับ
พี่พุทธ คุณแม่ มันจะทำยังไงดีคะ
ใครมันเป็นคนปล่อยคลิปมันเนี่ย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ